เคยสงสัยกันไหมว่าทำไมนกฟลามิงโกถึงชอบยืนขาเดียว นักวิจัยมาเลเซียพบว่าท่าโพสประจำตัวนี้ไม่เพียงแค่ทำให้นกฟลามิงโกดูเท่ แต่ยังเป็นเรื่องของฟิสิกส์และชีวิตประจำวันของพวกมันอีกด้วย การยืนขาเดียวนั้นช่วยประหยัดพลังงาน เพราะกล้ามเนื้อและโครงสร้างกระดูกของมันถูกออกแบบมาให้ล็อกโดยไม่ต้องใช้แรงมาก ผลการศึกษาหนึ่งในปี 2017 พบว่ามันอยู่ในภาวะที่เรียกว่า passive gravitational stay apparatus ซึ่งใช้งานเหมือนล็อกกลไกในการยืนนิ่ง เมื่อเทียบกับมนุษย์ การยืนขาเดียวอาจจะรู้สึกไม่สบาย แต่สำหรับฟลามิงโกแล้วเป็นเรื่องปกติ และสิ่งนี้ยังช่วยให้พวกมันรักษาอุณหภูมิร่างกายได้อีกด้วย เพราะลดพื้นที่เพื่อสูญเสียความร้อนจากร่างกายได้อย่างมาก อีกอย่างที่น่าทึ่งคือ เมื่อนำร่างของฟลามิงโกที่ตายแล้วมาวางในท่ายืนขาเดียว มันยังสามารถทรงตัวได้เองอีกด้วย นี่แสดงว่านี้คือกลไกธรรมชาติที่ช่วยให้มันประหยัดแรงที่สุด นกยังรู้จักใช้พลังงานอย่างคุ้มค่า แล้วเราเคยคิดจะพักเพื่อถนอมพลังตัวเองบ้างไหม ยังมีสิ่งที่น่าเหลือเชื่อบนโลกนี้อีกหลายอย่าง กดติดตามเพื่อแจ้งเตือน แล้วจะมาเล่าทุกเรื่อง